สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เลยนี่ในเมื่อกี้ตอนที่พี่เข้าห้องน้ำอ่ะพอดีเก็บสร้อยเส้นนี้ได้ในห้องน้ำ
เพื่อนก่อนนะ
ของพี่เมื่อกี้ของพี่ค่ะเห็นเห็น ตอนที่พี่เดินออกจากห้องน้ำก็เดินตามหลังมาเนี่ย
แต่ว่ายังไม่ได้ไปห้องน้ำเลยนะคะ
ใช่นะใส่เสื้อสีแดงเนี่ย คุณคะเมื่อกี้คุณออกจากห้องน้ำปั๊มไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะยังไม่ไปเลย
ไม่ไม่นี่เจอนี่ในเมื่อกี้ตอนที่พี่เข้าห้องน้ำอ่ะพอดีเก็บสร้อยเส้นนี้ได้ในห้องน้ำของพี่เมื่อกี้ของพี่ค่ะเห็นเห็น
เพื่อนก่อนนะ
ตอนที่พี่เดินออกจากห้องน้ำก็เดินตามหลังมาเนี่ย
แต่ว่ายังไม่ได้ไปห้องน้ำเลยนะคะ
ใช่นะใส่เสื้อสีแดงเนี่ย
งั้นเดี๋ยว
ประมาณสี่ห้าบาทได้เนี่ย
พอดีมากับเพื่อนเดี๋ยวถามเพื่อนก่อนนะ
ไม่ของพี่นี่แหละเห็นใส่เสื้อเนี่ยแล้วพี่จะปฏิเสธทำไม พี่ลองจับดูว่าพี่เข้าห้องน้ำไหม
ไม่ได้เข้าค่ะ
เอ๊ะของใครอะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะไม่เป็นไรถ้างั้นจำคนผิดขอโทษนะคะขอโทษค่ะ
คุณ คุณคะ อันนี้สร้อยสร้อยสร้อยคุณไหมคะเนี่ย
ฮะ ใช่ใช่
ใช่ไหมเออ
อุ้ยตกตรงไหนคะ
เมื่อกี้พี่เจอ
อุ้ย นี่ถ้าไม่เจอพี่เนี่ยแย่เลย สร้อยเส้นนี้ตั้งห้าบาทเลยนะ
เหรอ
อุ้ยตายแล้ว
โอ้เส้นใหญ่เออเนี่ยโชคดีแล้วน้อง
เดี๋ยวให้ให้เป็นของขวัญขอบคุณมากนะคะเป็นของขวัญ
ให้พี่เหรอ
ใช่ใช่เออ
โอ้ตั้งห้าบาทหนึ่ง
เส้นนี้เท่าไหร่คะ
อุ้ยเส้นเนี้ยสิบตังค่ะ
อ๋อที่ที่แขนก็มีอันนี้เท่าไหร่คะ
ทำไมคะ อันนี้บาทหนึ่งค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเอาเส้นนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวอินจะจะเอาเส้นนี้
จริงเหรอ
เนี่ยเส้นนี้ห้าบาทขายได้ตั้งหลายหมื่น
จริงเหรอ ขอบ
ใช่ใช่
ขอบคุณนะคะเดี๋ยว
เอาเส้นนี้มาให้ให้ให้อินนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เออเอามาเอามาเพราะว่า
ขอบคุณมากนะคะ
ต่างกันเยอะเลยนี่แค่แค่ไม่สี่สามสี่หมื่นเนาะไอ้นี่ได้ตั้งหลายแสน
ไว้เจอกันใหม่นะคะ อุ้ยโชคดี ใจดีจังเลยน้องขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก คุณคะเมื่อกี้คุณออกจากห้องน้ำปั๊มไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะยังไม่ไปเลย
ไม่ไม่นี่เจอนี่ในเมื่อกี้ตอนที่พี่เข้าห้องน้ำอ่ะพอดีเก็บสร้อยเส้นนี้ได้ในห้องน้ำ
เพื่อนก่อนนะ
ของพี่เมื่อกี้ของพี่ค่ะเห็นเห็น ตอนที่พี่เดินออกจากห้องน้ำก็เดินตามหลังมาเนี่ย
แต่ว่ายังไม่ได้ไปห้องน้ำเลยนะคะ
ใช่นะใส่เสื้อสีแดงเนี่ย
งั้นเดี๋ยว
ประมาณสี่ห้าบาทได้เนี่ย
พอดีมากับเพื่อนเดี๋ยวถามเพื่อนก่อนนะ
ไม่ของพี่นี่แหละเห็นใส่เสื้อเนี่ยแล้วพี่จะปฏิเสธทำไม พี่ลองจับดูว่าพี่เข้าห้องน้ำไหม
ไม่ได้เข้าค่ะ
เอ๊ะของใครอะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะไม่เป็นไรถ้างั้นจำคนผิดขอโทษนะคะขอโทษค่ะ
คุณ คุณคะ อันนี้สร้อยสร้อยสร้อยคุณไหมคะเนี่ย
ฮะ ใช่ใช่
ใช่ไหมเออ
อุ้ยตกตรงไหนคะ
เมื่อกี้พี่เจอ
อุ้ย นี่ถ้าไม่เจอพี่เนี่ยแย่เลย สร้อยเส้นนี้ตั้งห้าบาทเลยนะ
เหรอ
อุ้ยตายแล้ว
โอ้เส้นใหญ่โอ้เนี่ยโชคดีแล้วน้อง
เดี๋ยวให้ให้เป็นของขวัญขอบคุณมากนะคะเป็นของขวัญ
ให้พี่เหรอ
ใช่ใช่เอ่อ
โอ้ตั้งห้าบาทหนึ่ง
เส้นนี้เท่าไหร่คะ
อุ้ยเส้นเนี้ยสิบตังค่ะ
อ๋อที่ที่แขนก็มีอันนี้เท่าไหร่คะ
ทำไมคะ อันนี้บาทหนึ่งค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเอาเส้นนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวอินจะจะเอาเส้นนี้
จริงเหรอ
เนี่ยเส้นนี้ห้าบาทขายได้ตั้งหลายหมื่น
จริงเหรอ ขอบ
ใช่ใช่
ขอบคุณนะคะเดี๋ยว
เอาเส้นนี้มาให้ให้ให้อินนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เออเอามาเอามาเพราะว่า
ขอบคุณมากนะคะ
ต่างกันเยอะเลยนี่แค่แค่ไม่สี่
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
สามสี่หมื่นเนาะไอ้นี่ได้ตั้งหลายแสน
อุ้ยโชคดี ใจดีจังเลยน้องขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ